Smart Lady นะคะซึ่งต้องบอกว่ารายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคนะคะตามพรกฉุกเฉินค่ะซึ่งเราก็ยังต้องใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆนะคะซึ่งวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะมีลูกคนแรกเนี่ยเป็นเด็กหัวบาดพอมีลูกคนที่สองก็หัวบาดอีกเช่นเคยนะคะเพราะว่าเกิดอาการน้ำคั่งในสมองค่ะซึ่งต้องบอกว่าพัฒนาการช้ามากคุณพ่อและคุณแม่ของเขาไม่เคยย่อท้อนะคะคุณพ่อบอกว่าขนาดหมายังไม่เคยทิ้งลูกแล้วเราจะทิ้งลูกได้ยังไงกันไปพบกับพวกเขาเลยดีกว่าค่ะ
ขอต้อนรับคุณหนึ่งวชิระพลาจินและน้องต้นหลิวค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นลูก
ะโอ้โห
ต้นหลิว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วนั่งหลังตรงๆลูก
โอ้โหน้องต้นหลิว โอ้โห
ปกตินี่จะต้องไหว้แบบนอบน้อมมากใช่ไหม
แบบนี้แหละครับ
ต้นหลิวสวัสดีค่ะ
สวัสดียังสวัสดีพี่จ้าจ๋ายัง
สวัสดีพี่จ๋ายังโอ้
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ทำไมเขาถึงต้องไหว้แบบย่อมากๆเลยคะ
น้องต้นหลิว
ก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าอยู่ๆน้องเขาก็ไหว้แบบนี้แล้วก็จะติดไหว้แบบนี้มาตลอดเลยครับ
แล้วถ้าเขายืนล่ะ
ยืนก็ก้มลงไปจนถึงพื้นนะครับ
โอ้โห
ไหว้แบบเหมือนพวกตลกคาเฟ่เขาเล่นกันนะครับแบบนั้นเลย
น่ารักอ่ะ
คุณพ่อทำไมเวลาเราไปไหนมาไหนต้องไปทั้ง4คนพ่อแม่ลูกครบอย่างนี้เลยคะ
ผมไม่อยากให้ทิ้งเขาไว้ที่บ้านกัน คือไปไหนมาไหนด้วยกันผมว่ามันอบอุ่นกว่าเยอะครับอย่างมาซื้อของตามตลาดเงี้ยครับผมก็จะอุ้มพี่ริวออกมาด้วย
อ่า
ให้เขาชอบพี่ริวเนี่ยเขาจะชอบนั่งรถเล่นนะครับ
ค่ะ
พอนั่งอยู่ในรถเนี่ยเขาก็จะมองซ้ายมองขวามองข้างนอกอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ค่ะซึ่งพี่ริวคือพี่ชาย
มัน ใช่ครับ
ค่ะเห็นว่าตอนคลอดออกมา
ค่ะ
จะต้องผ่าตัด3รอบด้วยกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับของพี่ริวเนี่ยมาทราบตอน อายุครรภ์8 เดือน
ค่ะ
แฟนเนี่ยเขารู้สึกผิดปกติก็เลยไปหาคุณหมอที่ฝากครรภ์ไว้ที่โรงพยาบาลนะครับคุณหมอก็ตรวจอัลตราซาวด์ปรากฏว่าน้องหัวโตผิดปกติต้อง
ค่ะ
ดำเนินการผ่าคลอดออกมาเลยตั้งแต่ตอน8 เดือน
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าน้องอยู่ครบ9 เดือนเนี่ยน้ำที่มันคั่งในโพรงสมองมันจะไปทำลายเนื้อสมองหมด
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่า ตอนที่น้องคลอดออกมาแล้วเนี่ย เอ็กซเรย์สมองครับสมองเหลืออยู่ประมาณสักมิลกว่าๆเองครับ
ค่ะ
มันเหมือนแบบน้ำมันเข้าไปดัน
อ๋อ
จนเนื้อสมองมันบางมากนะครับก็เลย
ค่ะ
ผ่าคลอดออกมาแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ต้องเข้าห้องผ่าตัด ใส่สายระบายจากศีรษะลงมาที่ช่องท้องนะครับ
ค่ะ
อืม
รวมทั้งหมด3ครั้งที่ต้องผ่าตัดตอนเล็กๆ
ก็ที่โรงพยาบาลแรกที่ฝากท้องเนี่ยก็คือ2 ครั้ง
ค่ะ
ผ่าตัดครั้งแรกหลังจากนั้น7 วันคุณหมอเปิดแผลไม่ติด
ค่ะ
ก็มีอาการแผลติดเชื้อ
อืม
คุณหมอก็เลยบอกว่าต้องทำใหม่ก็คือต้องรื้อเอาของเก่าที่ติดเชื้อครับรื้อออก แล้วก็ใส่ใหม่เข้าไปอีก7วันเปิดแผลก็ติดเชื้ออีกคุณหมอท่านก็ถามผมว่าทำไมแผลไม่ติดผมไม่ทราบนะหมอ
คุณหมอมาถามคุณพ่อเลยใช่ไหม
ครับ
คุณพ่อบอกว่าผมต้องถามหมอมากกว่า
คุณหมอต้อง ครับผมบอก ผมต้องถามหมอครับ แล้วผมก็เลยถามว่าแล้วต้องทำยังไงต่อบอกคุณหมอว่าต้องผ่าตัดใหม่ผมมานั่งนึกเห็นรอบสองที่ลูกออกมาแล้วมัน เรารู้สึกว่าเขาน่าจะทรมานนะครับเขาร้องแบบคลางทั้งคืนเลยแล้วก็เลยสงสารเขาแล้วก็คุยกับแฟนว่าถ้ารอบสามทำที่นี่
ค่ะ
สงสัยจะไม่รอดก็เลยคุยกันตอนนั้นก็มีอยู่ในใจก็คือที่ ศิริราชกับรามา
ค่ะ
ก็มีพอดีมีพี่ๆที่เขารู้จัก คุณหมอที่รามาครับท่านเป็น ศัลยแพทย์ทางช่องท้องนะฮะชื่ออาจารย์หมอสุเมธนะครับทางอาจารย์หมอสุเมธก็แนะนำ
ค่ะ
ให้ พบกับทาง ศัลยแพทย์ทางสมองก็คืออาจารย์หมออรรถพร ซึ่งอาจารย์หมออรรถพรพอเห็นพี่ริวปุ๊บเนี่ยเห็นแผลปุ๊บอาจารย์หมอบอกว่าไปจองห้องเลยเดี๋ยวเตรียมทำการผ่าตัดวางแผนทำการผ่าตัด
ก็เลยผ่าตัดรอบ 3
ใช่ครับ
ค่ะ
จริงๆพี่ริวเนี่ยจะโดนทั้งหมดอ่ะ4อาจารย์หมออรรถพรก็ถามผมก่อนเลยว่าทำไมพี่ริวหัวเบี้ยวผมบอกก็เห็นทางคุณหมอ เห็นทางคุณหมอโรงพยาบาลแรกเขาบอกว่าถ้าใส่สายตัวเนี้ยพอน้ำมัน flow ปุ๊บหัวเด็กหัวน้องจะเบี้ยวอาจารย์หมอบอกว่าไม่ใช่มันเป็น overflow ก็คือตัวสายเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3เบอร์
ค่ะ
ก็คือเล็กกลางใหญ่ของพี่ริวเนี่ยใส่สายใหญ่มาเลยพอคุณหมอเขาทำใหม่ปุ๊บเนี่ยเขารื้อของเก่าจากโรงพยาบาลแรกออกมาเนี่ยเขายังไม่ใส่เขาจะฝังสายไปก่อนแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาที่ถุงที่เขาจะวัดปริมาณว่าในแต่ละวันเนี่ยน้ำที่มันออกมาเนี่ยกี่ซีซี
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะถึงก็จะไปคำนวณได้ว่า จะใส่สายเบอร์ไหน
อืม
ของพี่ริวเนี่ยคุณหมอคำนวณแล้วว่าใส่เป็น เบอร์กลางก็พอ
ค่ะ
ประมาณ7วันก็พี่ริวก็เข้าไปผ่าตัดอีกรอบหนึ่ง ก็คือใส่สาย
อันนี้ก็คือรอบสุดท้ายแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
คุณพ่อเครียดไหมคะ
ทำอะไรไม่ถูกครับเครียดมากยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทางไหนจะยังไงจะต้องทำอะไรยังไงสับสนไปหมด
เห็นว่าคุณพ่อมีเครียดถึงขั้นต้อง เหมือนตบหน้าลูกขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณพ่อมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ใช่ครับใช่ เป็นภาวะของน้องเขาด้วยครับคือน้องเขาน้ำหนักตกเกณฑ์คุณหมอเขาก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องให้น้องกินนมในแต่ละมื้อต้องเท่านั้นเท่านี้นะพอทานเข้าไปหมดปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งอ่ะเขา
ค่ะ
อ้วกออกมาเป็นค่อนข้างบ่อยผมเองเครียดด้วยว่าเดี๋ยว ถ้าลูกกินไม่ถึงอย่างที่คุณหมอบอกครับว่าเดี๋ยวก็คือน้องเขาอาจจะมีปัญหาวันนั้นก็เลยตบหน้าลูก
อืม
พอตบไปปุ๊บ น้องแก้มเป็นรอยมือผมทุกวันนี้พูดผมก็ยังเสียใจอยู่
ค่ะ
ว่าทำไมไปทำลูกซึ่งทำไปแล้วเนี่ยมัน เขาไม่ได้ดีขึ้นเลยตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยตั้งไว้ใจไว้แล้วว่าจะไม่ตีเขาอีกเลย
เห็นว่าน้องพัฒนาการก็ยังไม่ดีขึ้นจนคุณหนึ่งตัดสินใจว่าให้คุณแม่ออกจากงานดีกว่า
ใช่ครับก็
แล้วก็มาดูแลให้เต็มที่เลย
ใช่ครับใช่ครับถ้าเกิดเราสองคนเอาไปทำงานกันแล้วทิ้งลูกอยู่กับคนเลี้ยงเนี่ย ก็มีทำร้ายเด็กบ้างอะไรบ้างซึ่งขนาดอันนั้นคือเป็นเด็กปกติด้วยใช่ไหมครับแต่เนี้ยน้องเขาพูดไม่ได้เขาฟ้องอะไรเราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางทีเราเลี้ยงเขาเองเรายังเครียดอ่ะเราเป็นพ่อเป็นแม่
ค่ะ
ผมยังพลั้งมือทำลูกได้แล้วนับภาษาอะไรกับคนอื่นส่วนหนึ่งถ้าไปจ้างเขาอ่ะมันก็เป็นหมื่นก็เท่ากับเงินเดือนแฟนนะครับตอนนั้นก็เลยบอกว่า
อืม ค่ะ
งั้นให้เขาออกจากงานเลยมาดูแลลูกดีกว่า
ค่ะ
ผมก็ยังทำงานประจำอยู่
ยัง
ค่ะ
ตอนนั้นยัง
ดูแลได้อยู่ค่ะ
ใช่ครับ
พี่ดิวอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ได้ ตอนนี้ประมาณ15ย่าง16อะครับ
ค่ะ พัฒนาการเป็นยังไงอะคะ
สามารถที่จะตอบโต้สื่อสารกันได้เรียกเขามาหาได้เขาใช้วิธีกลิ้งมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยู่บนวีลแชร์เขาสามารถขับวีลแชร์
เขาสามารถ
อืม
อ๋อค่ะ
ได้ครับ ตอนแรกก็ยังกังวลอยู่ว่าจะมองเห็นไหมจะได้ยินไหมจะพูดได้ไหมคุณหมอบอกแล้วว่าถ้าเด็กอาการทางสมองเนี่ย พวกนี้ประสาทมันจะถูกทำลาย
อืม
แต่ว่าอีกไม่นานก็มีน้องต้นหลิว ทำไมพี่หนึ่งถึงตัดสินใจที่จะมีลูกอีกคนหนึ่งอะคะ
ใช่ครับ คุณหมอก็แนะนำนะครับว่า
ค่ะ
ให้มีลูกอีกคนนึงผมก็ยังบอกคุณหมอไปแล้วว่าผมคงไม่กล้าครับหมออาจารย์หมอเขายังพูดแบบตลกๆอะครับว่า คนเราคงไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งสองรอบหรอก ที่ตัดสินใจมีก็คือตัวพี่ริวเองเนี่ยเขาดีขึ้นจนไป follow up เนี่ยทางคุณหมอพยาบาลที่รามาเขายังตกใจอะครับว่า โอ้พี่ริวมาได้ขนาดนี้เพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าพี่ริวก็ต้องนอนแบบเป็นผักแล้วก็ไม่กี่ปีก็อาจจะเสียอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ต้นหลิวเนี่ยต้องไปหาคุณหมอเด็ก
ค่ะ
อยู่แล้วถูกไหมครับคุณหมอบอกว่า น้องศีรษะโตผิดปกตินะงั้นทำ CT สแกนแต่ตอนนั้นเนี่ยคือผม เริ่มวางแผนละว่าถ้าเกิดเป็นอะไรเงี้ยก็คือลาออกจากงานละ
อืม
ไป ออกรถแล้วก็มาขับแท็กซี่วิ่งแท็กซี่
ค่ะก็คือมีการเตรียมแผนเอาไว้แล้วถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงทีนี้ผลตรวจออกมาเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าน้องต้นหลิวมีอาการ น้ำ
เป็นเหมือนพี่ชาย เป็นเหมือนพี่ชาย
รู้ตอนกี่เดือนนะคะ
ตอนนั้นประมาณราวๆ 2-3 เดือนนะครับ
เห็นว่าคุณพ่อร้องไห้โฮเลย
คนนั่งอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยพอคำแรกที่คุณหมอบอกว่าน้องมีอาการเป็นเหมือนพี่ริว มันเหมือนห้องมันมืดไปหมดนะครับมันเหมือนไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยอะผมร้องไห้ออกมาตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันจนพยาบาลต้องมา
ค่ะ
ประคองให้ไปนั่งอยู่อีกห้องหนึ่ง
ค่ะ แล้วคุณพ่อเข้มแข็งขึ้นมาตอนไหนอะคะ
ตอนที่รู้ว่าเดี๋ยวจะต้องกลับบ้านไปบอกแฟนที่บ้าน
ค่ะ
ว่า ลูก ต้องเข้าผ่าตัดอีกคนหนึ่งทางที่บ้านแฟนก็โทรมาว่า เป็นไงเป็นไงผลตรวจเป็นยังไงผมว่าอ๋อก็โอเคนะ ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้อยู่กับเขาไงครับก็กังวลว่าถ้าเกิดบอกไปแล้วแฟนจะเครียดขนาดไหนก็เลยทำตัวปกติทุกอย่างบอกก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยยังรับลูกค้าอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ อา
ก็ยังขับรับลูกค้าอยู่ปกติ แต่ก็ ขับไปก็น้ำเราก็ร้องไห้ไปอะครับ คนผู้โดยสารนั่งเขาก็งงเขาถามโชเฟอร์เป็นไร อ๋อผมเจ็บตาครับ ตามันแสบอะไรเงี้ยก็พอส่งผู้โดยสารเสร็จก็เรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีสมาธิขับรถละ ก็อยากจะรีบกลับบ้าน พอไปถึงแฟนก็ยังถามอีกกะว่าอาบน้ำเสร็จออกมาคราวนี้เขาก็สงสัยเขาไปเปิดใบนัดน้องเป็นใช่ไหม บอกใช่ ก็ร้องไห้มากอด บอกเขาว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวสู้กันใหม่
แล้วสรุปน้องต้นหลิวต้องผ่าตัดกี่รอบอะคะ
ของต้นหลิวรอบเดียว
รอบเดียว
รอบเดียวครับรอบเดียวจบ
แล้วก็หาย
ครับ
อาการที่ช้า
ก็คุณหมอบอกเราว่า พัฒนาการช้าก็คืออย่างต้นหลิวเนี่ยเริ่มเดินได้เองปล่อยเนี่ยประมาณ6 ขวบกว่าๆ
ค่ะ
ค่ะ
วันนั้นก็คือเป็นวันที่ผมดีใจมาก
แล้วพูดล่ะคะ
หลังจากที่เดินได้ประมาณครึ่งปีครับก็
คำแรกที่พูด
ป๊าป๊า
โอ้โห
โอ้โฮ
เห็นว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลัวว่าจะเสียชีวิตก่อนลูกแล้วจะไม่มีใครดูแลลูกก็เลยจะต้องสร้างอาชีพให้กับลูก
ใช่ครับช่วงที่น้องเขาเรียนอยู่เนี่ย คุณครูเขาบอกว่าน้องเริ่มโตเป็นสาวแล้วนะก็คือน้องเขาจะเริ่มมีรอบเดือนละ ถ้าคุณครูก็ถามว่าถ้าน้องเขามีรอบเดือนแล้วจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจแล้วล่ะที่คุณครูเขาพูดมาณตอนนั้นก็คือมานั่งคิดแล้วว่าถ้าอย่างเงี้ยน้องไม่ได้เรียนละไม่มีวุฒิการศึกษาละ แล้วถ้าเกิด ผมเป็นอะไรขึ้นมาหรือแฟนเป็นอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยู่ยังไงก็เลยมานั่งคิดว่าก็ต้องค้าขายก็เผอิญว่าต้นหลิวเนี่ยชอบทานบะหมี่มากถ้าจะทำร้านบะหมี่เนี่ยให้มันมีจุดขายอ่ะผมก็เลยว่างั้นก็ลองหัดทำเส้นดู
อันนี้เป็นเส้นสดถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็ให้น้องต้นหลิวได้ทำด้วย
ก็ให้
ใช่ค่ะ
เขาช่วยดูมาดูครับเพราะเขาจะมาตามผมทุกวันพอถึงเวลาทำเส้นป๊าป๊าทำเส้น
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าคุณพ่อก็เลยเปิดธุรกิจขายก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับ
โดยที่จุดขายก็คือเป็นเส้นสด
ใช่ครับก็คือ
ต้นหลิวคะต้นหลิวต้นหลิวชอบกินบะหมี่หรือเปล่า
ตะหลิว ชอบไหมลูก
ชอบไหม
ชอบไหมคะ
แล้ววันนี้ใครจะทำบะหมี่โชว์พี่อาจ๋าหรือเปล่า
นะ
นี่
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆ
หัดอยู่นานไหมคะคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
อยู่หลายเดือนทำทิ้งทำขว้างไปเยอะเหมือนกันเราไม่เคยทำแต่ก็
ค่ะ
ค่ะ
พยายามก็คือช่วงแรกก็ทำกินเองได้แล้วทีนี้ก็ทำแจกเพื่อนบ้านบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
เพื่อนบ้านบอกโอเคนะก็เลยคุยกับแฟนว่าอ้าวลุยกันเลยดีกว่า
แล้ววันแรกขายดีไหมคะ
วันแรกขายดีครับก็คือลูกค้าเขาก็บอกว่าหาทานยากเส้นสดเนี่ยไม่ค่อยมีคนทำกันคือผมจะทำแบบวันต่อวัน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงโควิดล่ะคะคุณพ่อกระทบขนาดไหนอะคะ
ถือว่าสาหัสเลยแหละครับจากเดิมเนี่ยขายดีอยู่ครับประกาศมาก็ลูกค้าหายหมดเลยแทบไม่พอค่าเช่าร้านนะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วทุกวันนี้ล่ะคะกลับมาขายได้เหมือนเดิมรายได้เหมือนเดิมหรือยังอะคะ
ช่วงที่ ล็อกดาวน์กันรอบ3นะครับก็
ค่ะ
เหมือน step เดียวกับรอบแรกครับ แต่รอบนี้โชคดีหน่อยก็คือมีผู้ใหญ่ ใจดีครับมาจ้างทางร้านให้ทำส่งให้โรงพยาบาลสนาม
อืม
ก็มีพอดีมีออเดอร์ตรงนี้เข้ามา
ค่ะ
ก็ช่วยต่อลมหายใจให้ร้านไปได้อีกพอสมควรเลยครับ
ค่ะต้องบอกว่าวันนี้
ใช่ค่ะก็จะมีการ
น้องต้นหลิวจะมาโชว์ด้วย
ใช่ค่ะใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราจะเอาก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวมาตรงนี้เลยนะแล้วต้นหลิวจะโชว์ทำก๋วยเตี๋ยวให้พี่อาจ๋าดูใช่ไหมคะ
ได้ไหมลูก
ทำได้ไหมคะ ได้
พูดดังๆค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์มาเลยดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วนะคะซึ่งน้องต้นหลิวจะทำ
นี่ ใช่ค่ะ
อย่าเย็น
อะไรคะคุณพ่อ
ร่อนแป้งครับ
ร่อนแป้งอันนี้ก็คือในชีวิตประจำวันก็คือน้องต้นหลิวก็จะช่วยร่อนแป้งใช่
อ๋อ
ใช่ครับตอนนี้ก็คือน้องเขายังนวดแป้งเองไม่ได้
ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอร่อนแป้งเสร็จเราต้องทำอะไรอะคะ
ร่อนแป้งเสร็จแล้วก็เปิดเครื่องผสมส่วนผสมแล้วก็ตีแป้งนะครับมันจะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ15 นาที
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอครบ15 นาทีปุ๊บเนี่ย ต้องพักแป้งก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับต้องให้แป้งมันพักให้แป้งมันเซ็ตตัวเนี่ยอย่างน้อยๆต้องครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ
จนถึง1 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วพอพักแป้งครบเวลาปุ๊บเนี่ยผมก็จะมาแบ่งแป้งเป็นก้อนๆ
ค่ะ
นะครับก็คือชั่งน้ำหนักประมาณ อยู่ที่ประมาณ 61-62 กรัม
ค่ะ
ค่ะ
ต่อก้อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเริ่มการรีดแป้ง
ค่ะ
ตัดเส้นออกมาเป็นที
โอ้
ค่ะ
ละก้อนละก้อน
ก็ใช้เวลาเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งทุกคืนนี้คือคุณหนึ่งต้องทำแบบนี้ทุกวัน
ค่ะ
ใช่ครับกว่าจะเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะครับกว่าจะ
โอ้โ
โอ้
ทำเสร็จ
ห
คุณพ่อก็มีแป้งที่พร้อมตัดแล้วด้วยใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับ
อา
แป้งที่เราก็จะแบ่งเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะอันนี้คือรีดแป้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นเครื่องมอเตอร์ใช่ไหมคะที่บอกว่าคุณพ่อบอกว่ายังไม่อยากให้น้อง
ใช่ ครับ แต่ก่อนแรกๆก็คือมันเป็นมือหมุนนะครับ
ค่ะ
ตอนหลังผมหมุนไม่ค่อยไหวแล้ว
<laughs>
คือมันทำเยอะขึ้นนะครับ
โหกว่าจะได้เป็นเส้นออกมานี่โหขั้นตอนมันเยอะนะคะเนี่
ครับ
ใช
ย
ครับ
่
แล้วเราต้องทำ คืออย่างนี้ไปเรื่อยๆจนได้ปริมาณเส้นเท่าไหร่อะคะ
ก็
ต่อวันน่ะ
ช่วงที่ขายดีๆก็ทำวันหนึ่งก็ประมาณ3 กิโลครับ
โอ้โห
โอ้
แป้ง1 กิโลก็จะทำเส้นได้อยู่ที่ประมาณ24 ก้อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ปกติคุณพ่อขายอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่จังหวัดชลบุรี ตำบลบางทรายอะครับ
อ๋อ
ร้านชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อร้านก็คือต้นหลิวบะหมี่สดเกี๊ยวไส้ล้นนะครับ
อ
อ๋อืเกี๊ยวไส้ล้น
ม
ครับ
โอ้โหแสดงว่าเกี๊ยวทำเองด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งเวลาไปขายบะหมี่ก็ไปกัน4
นี่
คนเลยทุกวัน
สี่คนใช่ครับ
ค่ะ
ก็ทำกันเองครับยังไม่มีลูกจ้างอะไร
ค่ะ
เพิ่งเคยเห็นว่าอ๋อเส้นสดเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
เห็นบอกว่าต้นหลิวเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับคุณหนึ่ง มากๆเลยใช่ไหมคะ
ก็มีเขานี่แหละครับทำให้เราแบบต้องสู้อะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่
มาแล้ว
คุณผู้ชมเส้นมาแล้ว อ๋อ
โอ้
ต้นหลิวนี่เส้นมาแล้ว
เส้นมาแล้วลูก
ใช่ไหมลูก
ว้าวเส้นมาแล้ว
ใช่ไหมคะ
โอ้
โอเคงั้นเรามาทางนี้บ้างดีกว่านะคะซึ่งคุณพ่อได้เตรียมไว้หมดแล้วบะหมี่น่าทานม
นี่ ค่ะมา
ครับ
ากสุดๆเลยค่ะ
ครับเป็นเมนูที่เหมือนจะเป็น signature ของในร้านแล้วครับก็
ค่ะ
ค่ะ
คือบะหมี่หลิวทองคำนะครับซึ่งเมนูเนี้ยเชฟกิ๊กกมลเป็นคน
ค่ะ
สอนให้
ค่ะ
นะครับท่านอุตส่าห์มาสอนให้ก็คือ ท่านสอนทำสูตรในเรื่องของตัวบะเต็ง
ค่ะ
ค่ะ
บะหมี่ตัวนี้ก็คือจะมีท็อปปิ้งก็คือเป็นหมูบะเต็ง
โอ้โห
อืม
นะครับก็คือหมูหวานจีน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็น้ำซอสเต้าเจี้ยวสูตรโบราณที่เชฟสอนมา
ค่ะอย่างนี้เรา
อืม
นะครับ
ตักน้ำใส่เลยไหมคะน้ำซุปอันนี้เป็น
อันนี
นี่ไง
แห้งหรือเป็น้น้ำคะ
เป็นบะหมี่แห้งครับเมนูบะหมี่แห้ง
อันนี้บะหมี่แห้งนะคะ
หมูบะเต็งใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นหมูบะเต็งแล้วก็อันนี้เป็นน้ำซอสเต้าเจี้ยว
โอ
อันนี้บะหมี่น้ำ
้
ใช่ครับอันนี้จะเป็นบะหมี่น้ำ
คุณคะ
ค่ะ
คุณคะตักน้ำซุปหน่อยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะเชิญได้ค่ะ
จะได้รู้ว่ามันน่าทานขนาดไหนนะคะ
นี่คุณพ่อจะขออนุญาตเลยนะ
<laughs> ร้อนนะครับ
ให้คุณพ่อทำดีกว่าถ้างั้นอะถ้าร้อน ให้พี่ดึงดีกว่า
ร้อน ร้อนนะครับ
นี่
นี่เลยนะคะเป็น
คุณผู้ชมขนาดจะใส่แมสนะจะยังรู้แบบยังได้กลิ่นความหอมอะ
กลิ่นดีมากค่ะ
ใช่ ถ้าจะไปทานนี่คือต้องไปถึงชลบุรีไปยากไหมคะที่ร้าน
ไม่ยากครับอยู่ริมถนนสุขุมวิทเลยครับตรงข้ามกับสนามยิงปืนค่ายนวมินทร์นะครับ
อ่า
ค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากจะไปชิมเนี่ยสามารถไปที่ร้านได้เลย
ค่ะ ได้
อันนี้ครับ
นะคะ
เลยนี
อันนี้จะเป็นบะหมี่
่
โอ้โหน่าทานมากสุดๆเกี๊ยว
แห้งครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกี๊ยวน้ำ
เห็นคุณหนึ่งบอกว่าการที่คุณหนึ่งมีลูกที่ไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ
ทั้งสองคนเลย
ครับ
นะคะแต่ว่าก็ไม่ท้อ
ครับ
เราเอาเขามาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
ครับ
เพราะอะไรถึงคิดแบบนี้คะ
ณตอนนั้นเนี่ยคือต้องเอาลูกๆเนี่ยครับเป็นตัวตั้งเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็ต้องทำใจยอมรับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ถ้าใครจะบอกว่าสิ่งนี้คือความทุกข์ ผมก็ ยอมรับแล้วก็จะอยู่กับความทุกข์เนี่ยให้มีความสุขกัน4 คนพ่อแม่ลูก
อืม ค่ะ
ใช้ชีวิตกันต่อไปให้ได้ นะครับเพื่อเขาสุนัขมันยังไม่ทิ้งลูก
มี อืม
นะครับ แล้วผมเป็นคนผมคงไม่
ค่ะ
คงไม่ทิ้งเขาไปไหน
ค่ะ
ชีวิตที่เหลือเพื่อเขาครับ
นี่แหละคุณผู้ชมคือคำว่าครอบครัว
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้พอได้คุยนะคะกับคุณพ่อแล้วก็ไม่มาเจอน้องต้นหลิวนะคะ
ค่ะ
รู้สึกได้เลยว่าเราเนี่ยควรที่จะลองหาความสุขในปัญหาเผชิญหน้ากับมันนะคะแล้วคุณก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป
ใช่ นี่แหละ
ค่ะ
คือความรักความตั้งใจแล้วก็ความไม่ย่อท้อนะคะของคุณหนึ่งที่จะดูแลครอบครัวนี้ต่อไปวันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณต้นหลิวด้วยนะคะ
ต้นหลิวค่ะวันนี้ขอบคุณนะลูก
สวัสดี สวัสดียังลูก
ขอบคุณมากๆ
สวัสดีค่ะ